สวัสดีค่ะ New Sales Master ลินลถาวัชรสถาพรพงศ์ค่ะ พอดีพี่ๆข้างล่างบอกว่าให้พูดช้าๆหน่อยเป็นคนพูดเร็วๆนะคะ โอเล่ก่อนหน้าที่โอเล่จะมารู้จักอะโตมี่นะคะโอเล่ก็เป็นทั้งพนักงานประจำค่ะเป็นทั้งทำทั้งธุรกิจที่เป็นส่วนตัวนะคะแล้วก็ ยังเป็นโปรสอนนวดหน้าด้วย ฟังดูเหมือนจะรวยใช่ไหมคะ แต่มันไม่ได้รวยนะคะแต่ว่าอย่าเรียกมันว่าล้มเหลวค่ะชีวิตมันยังไม่ได้ล้มเหลวถึงขนาดนั้นนะคะจนพอมาสัก ระยะหนึ่งอะค่ะโอเล่ก็มีเพื่อน เขาอยู่เกาหลีเขาก็แนะนำธุรกิจเครือข่ายของเกาหลีบริษัทหนึ่งค่ะ ก็โอเล่ก็ทำอยู่ประมาณห้าปีนะคะก็คิดว่าต้องรวยแน่แล้วแหละตอนนั้นน่ะ ปรากฏว่าเหมือนเดิมค่ะรอบนี้เรียกได้ว่าล้มเหลวเลยเพราะว่าบริษัทมาปิดตัวตอนที่ช่วงโควิดค่ะซึ่งแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยบริษัทที่โอเล่ทำอยู่อ่ะ เข้ามาพร้อมๆกับอะโตมี่นะคะแต่ว่า รู้สึกว่าเขาก็จะเข้ามาก่อนหน้านิดนึง ปรากฏว่าพอช่วง โควิด บริษัทที่โอเล่ทำอยู่ซึ่งเป็นบริษัทเครือข่ายเหมือนกันปิดตัวลงค่ะ แต่ในขณะที่อะโตมี่กลับเติบโตขึ้นนะตอนนั้นนะคะเพราะว่าทำไมถึงทราบเพราะเพื่อนโอเล่หลายคนก็ทำอะโตมี่อยู่เหมือนกันนะตอนนั้นนะคะแต่ว่า เราเองเรายังมีความรู้สึกว่า เรายังรักเขาอยู่ก็รอค่ะช่วงโควิดรออยู่สามปีกว่าค่ะปรากฏว่า เงินก็ไม่มีงานก็ไม่ได้ทำเขาเรียกว่าล้มเหลวไหมคะ ล้มเหลวใช่ไหมคะ จนมาสักระยะหนึ่งค่ะมีโอกาสได้รู้จักกับสปอนเซอร์นะคะช่วง ปลายปีตอนพฤศจิกาปีหกห้าค่ะ ก็มีโอกาสได้รู้จักกับสปอนเซอร์นะคะมาแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของอะโตมี่นี่แหละค่ะ ก็เลยลองใช้ดูเพราะว่าโอเล่เองอะต้องการสินค้าที่จะเอามานวดหน้าด้วยก็เลย ลองใช้ปรากฏว่าสินค้ามันดีและถูกเพราะของของเกาหลีอะค่ะมัน สินค้าเขาดีอยู่แล้วนะคะก็เลยเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้เหมือนหลายๆท่านที่เข้ามาวันนี้นะคะครั้งแรกที่โอเล่มางาน Success ก็เป็นที่เหมือนกันเมื่อตอนต้นปีที่แล้วค่ะแล้วก็มาสักระยะหนึ่ง สปอนเซอร์บอกว่าเขียน life scenario นะก็แบบขำๆเฮ้ยเขียนไปทำไมวะ เออคิดอย่างนี้นะคะเขียนทำไมวะเออแต่ว่าเขียนค่ะเพราะว่าเอาเอาตัวเองเข้ามา life scenario เอ้ยเข้ามา Success ตลอดก็เขียนแต่ก็ เป้าหมายแรกที่โอเล่เขียนคือโอเล่ต้องขึ้น Sales Master ให้ได้ในเดือนธันวาปีหกเจ็ดค่ะซึ่งมันก็เป็นเป้าหมายที่ประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะก็ตื่นเต้นอยู่นะคะ แล้วก็พอมาในปีหกสิบเจ็ดค่ะ ปีนี้ถามว่าเขียน life scenario เล่มนี้นะคะถามว่าเครียดไหมก็ค่อนข้างเครียดค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ให้เราไม่ให้ตัวเราเนี่ยสำเร็จเพียงแค่คนเดียวเพราะเรายังต้องให้คนที่เขาตามเรามาเนี่ยสำเร็จไปด้วยกันกับเราค่ะเพราะฉะนั้นเป้าหมายหลักๆที่เราได้ตั้งไว้ก็คือเรื่องงานค่ะของอะโตมี่นะคะที่เราได้แบบแน่วแน่แล้วก็ตั้งใจแบบมีมีความมุ่งมั่นสุดๆกับในเรื่องของงานของอะโตมี่เพราะว่าในเดือนเมษายนนี้ค่ะโอเล่จะ ทำ sales master ฝั่งละหนึ่งคนภายในเดือนเมษาแล้วก็เดือนธันวาก็อีกฝั่งละ หนึ่งคนในปีหกเจ็ดนี้นะคะส่วนตัวเล่เองก็จะเป็น auto sales master ปี ธันวาปีหกแปดค่ะ คิดว่าทำได้ไหมคะ ค่ะโอเล่ก็คิดว่ามั่นใจว่าทำได้แน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของบ้านค่ะตอนนี้ก็อยู่บ้านที่เป็นทาวน์เฮาส์นะคะ สิบแปดจุดสี่ ตารางวามันก็ แคบนะคะเพราะลูกชายก็โตขึ้นตั้งใจว่าปีเจ็ดสิบค่ะจะซื้อบ้านเดี่ยวห้าสิบตารางวาสี่ห้องนอนค่ะแล้วก็หนึ่งห้องพระสวยๆอย่างนี้ชอบสวดมนต์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ บ้านเดี่ยวเนี่ย ตั้งใจว่าจะให้ลูกชายแล้วก็ปีเจ็ดสิบนะคะมีความ ตั้งใจว่ายังไงก็ต้องได้แน่นอนนะคะแล้วก็เป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งซึ่งเป็นเป้าหมายที่สามก็คือลูกชายค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเล่บอกเลยว่า เป็นคนที่ทำร้ายทำลายความฝันของลูกชายมาตลอดนะคะเพราะว่าช่วงที่เราเจอวิกฤตเราเจอโควิดเราไม่ได้ทำงานแล้วลูกชายก็กำลังจะเข้ามหาลัยปรากฏว่าเราไม่มีเงินที่จะให้เขาได้เรียนต่อมหาลัย เขาก็ drop ไว้ค่ะหนึ่งปี ลูกชายก็ไม่ได้เรียนตอนนี้ก็ยังไม่ได้เรียนเขาก็เลยออกไปหางานทำเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับพ่อแม่ส่วนลูกชายคนที่สองก็คือเขาเป็นโรคหัวใจ ตั้งแต่ตอนคลอดมาใหม่ๆนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่โอเล่เป้าตั้งเป้าหมายกับอะโตมี่มากที่สุดคือยังไงโอเล่ก็ต้องสำเร็จในตำแหน่งทุกๆตำแหน่งในของอะโตมี่ค่ะเพื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยตัวโอเล่เองไม่ใช่ข้าราชการไม่มีบำนาญที่จะส่งมอบให้กับลูกแต่ว่าถ้าโอเล่ทำอะโตมี่สำเร็จอะค่ะไม่ว่าตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งใดก็ตามอย่างน้อยโอเล่ก็มี มีมรดกส่งต่อให้กับลูกทั้งสองคนค่ะอันนี้ถือว่า ยังไงโอเล่ก็ต้องสำเร็จแน่นอนนะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วอะค่ะโอเล่ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์นะคะแล้วก็ขอบคุณ partner โอเล่จะบอกว่าสปอนเซอร์โอเล่อะ คือ จับมือไม่เคยทิ้งไปไหนเลยแล้วก็รู้จักเขาวันแรกจนวันสุดท้ายอะค่ะเขาก็ เหมือนเดิมแล้วก็ทุกทุกๆคนใน ในทีมนะคะบอกเลยว่าแบบ ทุกคนให้กำลังใจทุกคนเป็นกำลังใจให้ดีมากเลยค่ะส่วน partner นะคะ ขอบคุณนะคะที่เชื่อใจแล้วก็มั่นใจในตัวโอเล่ยังไงเราก็ต้องสำเร็จไปด้วยกันค่ะแล้วก็ อย่างน้อยนะคะโอเล่อยากให้ทุกคนนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะให้มากที่สุดแล้วก็เชื่อมั่นในตัวสปอนเซอร์ค่ะเพราะว่าเป้าหมายที่คุณเขียนมาค่ะ ต้องให้มันเป็นอย่าเขียนเป้าหมายเล่นๆโอเล่อยากจะบอกอย่างนี้เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณเขียนเป้าหมายเล่นๆความสำเร็จมันก็จะเล่นๆค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้ โฟกัสมากที่สุดคือเป้าหมายเมื่อเขียนเป้าหมายแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวเองค่ะตั้งใจแล้วต้องทำให้มันได้ อย่าเขียนเป้าหมายแบบ ผ่านไปอ่ะมันมันไม่ใช่ไงฮะมันมันต้องสำเร็จเท่านั้นไม่ได้ไม่ได้ค่ะมันต้องได้เท่านั้นนะคะถ้าตั้งใจที่จะเขียนเป้าหมายแล้วมันต้องได้เท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นปีหกสิบแปดเดือนธันวานะคะพบกับโอเล่ Auto Sales Master ได้ค่ะขอบคุณค่ะ